ฮะ เป็นหนี้ตั้งแสนกว่าบาทเลยเหรอ
โจ้ ต้นหายไปไหนอะลูก
ไอ้ต้นก็ไปส่งข้าวแม่ตอนนี้มันทำงานเป็นไรเดอร์เนี่ยผมก็พยายามบอกมันแล้วนะว่าไปหางานประจำทำแต่นี่อะไรไปขับรถส่งเหมือนไปเป็นคนใช้คนอื่นนะแม่ พ่อดูมันดิ
แล้วแม่จะเอาหน้าไปไว้ไหนเนี่ย
อืม พ่อก็ปวดหัวอยู่นะเนี่ย
ผมก็เตือนมันแล้วนะพ่อ ว่าเออหางานทำให้มันมั่นคงแบบพี่อะไรเงี้ยพ่อ
ใช่ให้มันเป็นหลักเป็นแหล่งไง
งานดีๆงานออฟฟิศนั่งสบายๆไม่ทำ
เนี่ยวันๆวิ่งอยู่แต่บนถนนนะอันตรายด้วยนะเนี่ย
แล้วมันจะได้กี่บาทเองพ่อวันหนึ่งก็ได้ไม่ถึงร้อยอ่ะผมว่า
เคยถามน้องบ้างไหมลูก
ไม่ค่อยได้คุยกับมันเลยอะพ่อเพราะช่วงนี้ผมงานเยอะ
เอาแล้วแม่อะ
ไม่แทบไม่เจอหน้าเลยพ่อ
เดี๋ยวต้องขอคุยด้วยหน่อยแล้วล่ะ
พ่อแต่ตอนนี้ผมจะได้โปรโมทเป็นผู้จัดการแล้วนะพ่อ
โอ้โหเยี่ยมมากเลย
เขาเห็นว่า เห็นว่าผมงานดีทำงานดี
เยี่ยม เนี่ยแหละจะได้ให้น้องดูเป็นตัวอย่างนะลูกนะ
เก่งมากลูก
ผมก็ว่าว่าจะฝากน้องเขาทำงานอยู่อะพ่อสงสารมันไม่ใช่อะไร
เอาเลยลูก
เห็นแก่พ่อกับแม่ก็เลยแบบ
ดีมากโห
ต้องให้น้องไปทำงานกับผม
โจนี่ดีมากเลยลูก พ่อหนักใจอยู่
กินต่อก่อนแล้วกันลูกไป
ไป
มาช้าตามเคยเลย
กินเยอะๆลูกเดี๋ยวเป็นผู้จัดการแล้วจะไม่มีแรงผอมแห้งแรงน้อย
ครับผม
มา
อืมอร่อยมาก
เชี่ยพ่อบ่นแน่เลย มาแล้วครับ มาแล้วครับ โทษทีนะพ่อวันนี้มาช้าไปหน่อย
เฮ้ยถามจริงๆเหอะ เป็นไรเดอร์เนี่ยมันได้เงินเยอะเหรอวะ ส่งได้รอบเท่าไหร่อะ สิบห้าบาทป่ะ
วันนี้ก็ออเดอร์เยอะนะพี่แบบส่งทั้งหมู่บ้านเลย แล้วก็ ก็ดีอ่ะ
อืมทั้งหมู่บ้านงี้ถ้ามีสิบหลัง ก็ได้แค่ร้อยห้าสิบเองอะดิ แล้วถ้าเกิด วันไหนมีแค่ออเดอร์เดียวอะ ก็ได้สิบห้าบาทเนี่ยเหรอ
โจ้ พูดเกินไปแล้ว ต้นมาไหนๆไปกินข้าวด้วยกัน
ครับ
ไปต้นไปเอาข้าวมากินลูก
เอาเสื้อไปด้วยนะเหม็น
ต้น เมื่อไหร่แกจะหางานทำเป็นหลักเป็นฐานสักทีเนี่ย เป็นไรเดอร์ล่อนไปล่อนมา วันวันมันได้เงินสักกี่บาท
แต่มันก็ได้ทุกวันนะพ่อ
มันพอใช้ไหมเนี่ย
วันละสิบห้าบาทเนี้ยเหรอ
เออดูพี่เขาจะเป็นผู้จัดการอยู่แล้ว แกก็ล่อนไปอย่างนี้แหละขับมอไซค์เที่ยว
พ่อ ลูกมาเหนื่อยๆอ่ะพูดทำไมเนี่ย
ก็สงสัยอยู่ว่ามันไปเที่ยวหรือไปทำงาน จนป่านเนี่ยเพิ่งกลับเข้าบ้าน
พอได้แล้ว
ก็เป็นอย่างนี้ทุกที
พ่อ
ลูกถึงเป็นอย่างนี้ไง รีบไปหางานทำที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งได้แล้ว ปวดหัวด้วย คอยนั่งสอนตั้งแต่เด็กอ่ะจนป่านนี้โตแล้วยังไม่รู้จักทำงานทำการ
ถ้าทำแบบนี้พ่อจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะ
ขอโทษนะคะนี่บ้านคุณโจ้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ มีอะไรกับลูกชายผมเหรอครับ
ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่เร่งรัดหนี้สินนี่เอกสารค่ะ
หนี้สิน
ค่ะ
หนี้สินของใครลูก
คุณโจ้ค่ะ
คุณโจ้เป็นหนี้
ใช่ค่ะ
หนูพูดเล่นหรือเปล่า
เอกสารค่ะ
ฮะ เป็นหนี้ตั้งแสนกว่าบาทเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ้ยผิดไปแล้วโจ้เงินเดือนเป็นแสนจะไปติดหนี้คุณได้ยังไง
แต่คุณโจ้ค้างชำระประมาณหกเดือนแล้วนะคะ
ผมต้องถามลูกผมก่อนแล้วล่ะ
อย่าให้เกินหนึ่งเดือนนะคะ ไม่งั้นทางเราจะฟ้องร้องดำเนินคดียึดทรัพย์ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะบอกลูกผมให้ครับ นี่มันอะไร
อะไรกันพ่อ
เขามาทวงหนี้
ทวงนี่ต้นเหรอ
ต้นเตยโจ้นี่แหละ
ฮะ โจ้ บอกแม่มานี่อะไรเนี่ย
บอกแม่แกไปสิ
เออ
นี่มันอะไร
คือ
โจ้
แสนกว่าบาทเนี่ย
ผมก็ต้องเข้าสังคมอ่ะพ่อ มันก็ต้องใช้เงินเยอะอ่ะแล้วผมไม่มีอ่ะทำไงอ่ะ
ก็ไหนแกบอกแกเงินเดือนเป็นแสนเอาไปไหนหมด
ผมโกหกพ่ออ่ะก็อยากให้พ่อภูมิใจอ่ะ
แกโกหกเพื่อประโยชน์อะไรเนี่ย
แล้วนี่แกทำงานจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ทำนี่แม่แต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นไง
แล้วมาโกหกแม่ทำไม
ก็พ่อกับแม่คาดหวังกับผมเยอะเกินไปอ่ะทำไมไม่เอาไปลงกับน้องบ้างอ่ะ
ก็น้องมันก็ทำของมันไม่เห็นสร้างความเดือดร้อนอะไรเลย แล้วนี่จะทำยังไงเนี่ยถ้าเดือนนี้ไม่จ่ายเขานะ เขาจะฟ้องยึดทรัพย์ และฉันไม่มีตังค์นะเว้ยไปจ่ายนี่ให้แกเนี่ย
เดือดร้อนขนาดนี้เลยเหรอพ่อ
เขาจะยึดทรัพย์รู้ไหม
โจ้แม่ไม่มีปัญญาจ่ายให้นะแม่จะบอกให้นะ
ฉันมีตังค์เอาตัวรอดไปวันๆกินวันๆนึงก็ฉันก็เหนื่อยแล้ว
งั้นก็เอาบ้านไปจำนองก่อนได้ไหมล่ะเดี๋ยวผมมาไถ่คืนให้
แกมีปัญญาเหรอ
พูดอย่างนี้ได้ยังไง
มีหน้าบอกให้บ้านจำนอง ขนาดนี้เขายังมาทวงนี่จะยึดทรัพย์ แล้วฉันไปเกี่ยวอะไรกันด้วย ที่จะต้องมานั่งดูแลกันอย่างนี้
พ่อ
อ้าวต้น
นี่พี่โจอะ ต้นจัดการให้หมดแล้ว
จัดการอะไรลูก
แกมีตังค์เหรอต้น
ฮะ เป็นหนี้ตั้งแสนกว่าบาทเลยเหรอ
เออขอโทษนะครับ
คะ
เมื่อกี้คือมีอะไรกันหรือเปล่าครับ
อ๋อลูกชายบ้านนั้นเขาติดหนี้อะ
ติดหนี้เหรอครับ เท่าไหร่อะครับ
ประมาณแสนกว่าบาทนะคะต้องรีบๆจ่ายแล้วนะคะไม่งั้นทางเราจะดำเนินคดีแล้วค่ะ
งั้น เอางี้ไหมครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง มันเป็นเงินเก็บที่ ต้นออมไว้จะซื้อรถใหม่ให้พ่อ
ฮะ เห็นไหม โจ้แกทำน้องเดือดร้อนอ่ะ
พอได้แล้วพ่อ
ก็มันจริงหรือเปล่า
พ่อฟังก่อน พ่อหยุดว่าพี่โจสักที แล้วผมจะขออะไรไปอย่างหนึ่งนะ ผมไม่ได้ขออะไรมากเลย ที่ผมจัดการเรื่องนี้ให้อะ ผมอยากให้พ่อกับแม่หยุดพูดเรื่องให้ผมไปหางานในบริษัทหางานราชการหยุดพูดเรื่องนี้สักที แล้วก็ไม่ต้องถามเลยว่าผมเอาเงินมาจากไหน งานที่ผมทำ มันเป็นงานสุจริต
ได้ลูก พ่อขอโทษ พ่อเข้าใจละ ความรู้สึกของลูกเป็นไง และโจ้ อย่าทำแบบนี้อีกนะลูกนะ ไม่ทำให้น้องเดือดร้อนอีกแล้วนะลูก
ครับ ขอโทษพ่อขอโทษแม่ พ่อขอบใจแกมากนะเว้ย
จริงๆแล้วอะแต่ละอาชีพมันก็ไม่ได้ตัดสินได้นะว่าใครดีกว่าใคร ขอให้เป็นอาชีพสุจริต ก็พอแล้วลูก นะเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะโจ้นะ แล้วก็แล้วไป
มาเริ่มต้นกันใหม่
ใจมากนะเว้ย
สู้ๆนะ
ทุกอาชีพล้วนมีค่ามีความหมาย จะค้าขายขับแกร็บย่อมเสมอ งานออฟฟิศติดหนี้ที่อาจเจอ อย่าไปเผลอดูถูกทุกการงาน